การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเกิดใหม่เป็นต้นส้มป้าข้างบ้าน ยินดีต้อนรับทั้ง เอฟ ซี ดั้งเดิมของเราและผู้ติดตามใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องเราเนี่ยมีช่องแยก Lovely Sakura Grow Up สำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปด้วย ใครที่อายุไม่ถึงก็ไปได้ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ และแนวทั่วไปวันนี้มาจากสองหัวข้อนี้เลย ขอบคุณนะจ๊ะพ่ออัศนี ดูสิซื้อบ้านซื้อช่องให้เราใหม่ เป็นวาสนาของลูกสาวฉันที่ได้แฟนดีแบบนี้ เรื่องแค่นี้เล็กน้อยครับ คุณแม่
ไม่น่าลำบากเลยค่ะคุณอาจ บัวกับแม่เคยอยู่บ้านหลังเล็กๆ มันก็ไม่ได้แย่นะคะ
แต่ตอนนี้น่ะ บัวมีพี่แล้วนะจ๊ะ นั่นสิลูกยายบัว พี่เขารักเราเขาถึงให้เราขนาดนี้ อย่างนี้นี่เอง ลูกสาวป้าข้างบ้าน เพื่อนบ้านใหม่ฉัน มีวาสนาเศรษฐีมาชอบสินะ อัศนีงั้นเหรอ ถึงจะไม่ได้อยู่ในวัยเดียวกับฉัน แต่ก็รวยใช้ได้ แบบนี้ก็น่าสน ช่วงนี้ก็ปิดเทอมอยู่ว่างๆซะด้วยสิ มาดูกันสักตั้ง ว่าสาวมัธยมปลายแบบนางส้มฉุนจะสู้เธอได้หรือเปล่า นี่ต้นส้มนี่จ้าพ่ออัศนี มันไม่ยักกะออกลูกออกผลเลยนะ ถ้าคุณแม่อยากได้ต้นที่ออกผลแล้ว ผมไปย้ายให้เขามาปลูกได้นะครับ อุ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจ้ะพ่อ ฉันนางปทุม คนสวนคนไร่เก่า ฉันจะดูแลให้มันออกเอง เอ ทำยังไงดีนะ ที่จะอ่อยได้ เดี๋ยวก่อนนะ หนุ่มๆเนี่ย เขาชอบดูคลิปสาวๆวัยรุ่นเต้น ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะทำให้หันมาสนใจได้ มาแล้วจ้า วันนี้นางส้มฉุนเป็นสาวขี่ฟีโน่แดง แต่ว่าจะมาเต้นนักเก็ตปลา
Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella, gotta gotta ooh, ma che ba, makes my body dance for ya. Ooh, ma che ba, ma che ba, ma che bella, gotta gotta ooh, ma che ba, makes my body dance for you.
ต้องอย่างนี้สิ ในที่สุดก็หันมามองแล้ว คุณเศรษฐีเจ้าของโรงงาน เอ้า ฉันไม่ได้จะเอานักเก็ตปลามาให้แก ฉันแค่ร้องเพลง นั่นมันอะไรน่ะ
ก็คงจะเป็นสาวๆวัยรุ่นแถบนี้ที่มาโปรยเสน่ห์กับท่านนั่นแหละครับ
โถเอ้ย เจ้าหมาดื้อด้านนี่เกาะรถมาอีก เอ แปลกจริง อยู่ๆต้นส้มก็ออกลูกใหญ่เลยแฮะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้นส้มออกลูกงั้นเหรอคะแม่ เหมือนเมื่อวานนี้ยังไม่เห็น หรือว่าจำผิด นี่นี่ป้าปทุมจ้าได้ข่าวหรือยัง เด็กข้างบ้านป้าเนี่ยไปซิ่งจนสู่ขีดญาติญาติเขาพากันไปที่วัดอยู่เนี่ย
คุณพระเห็นกันอยู่หลัดๆ
อ๋อเด็กผู้หญิงผมซอยๆสินะจ๊ะไม่น่าเลยอายุก็ยังน้อยอยู่ อู้ดีเสียอีกน้องบัวได้ข่าวว่านางไปอ่อยแฟนน้องบัวด้วยนะ
ฮะนางหนู ได้ยินมาผิดหรือเปล่า เอ๊ะ เหมือนในโพรงต้นไม้เลย เฮ้ย นี่ฉันสู่ขิด กลายมาเป็นต้นไม้งั้นเหรอ ต้นอะไรเนี่ย แต่จากที่เห็นเมื่อกี้ หรือว่าจะเป็นต้นส้มของยายป้าปทุม เอ้า ต้นส้มมันโคลงไปโคลงมา
สงสัยลมมันจะพัดแรงน่ะป้าปทุม
ไปไปเพื่อนไปคุยที่อื่นดีกว่า กลางคืนยืนใต้ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มันคายคาร์บอนไดออกไซด์นะ
เฮ้ยแต่แมวมันไม่เห็นสนใจเลยนี่หว่า
<laughs> ช่างมันเถอะ มันจะใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นี่นา
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเฟ้ย มันเกา แถมมันลับเล็บด้วย ฉันแสบนะเนี่ย แม่บัวริมบึงของแม่ ดูสิ ได้ดิบได้ดี ยังขยันออกไปทำงานอีก
ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องทำงานค่ะแม่ เฮ้ยป้าเอ้ยลูกสาวฉันนางส้มฉุนมันบุญน้อยแล้ววันนี้จะร้อนไปไหนเนี่ยคนยิ่งร้อนอกร้อนใจ
นี่ก็เป็นเดือนแล้ว หักห้ามใจซะเถอะนะละออ ลูกเองไปสบายแล้ว เออ ใต้ต้นส้มเนี่ยก็เย็นดีเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิป้าเหมือนมันพยายามเรียกลมให้พัดซะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย ตะโกนแทบคอแตก แต่แม่ก็ไม่ได้ยินฉันงั้นสินะ
ขอบคุณค่ะพี่อาจ แต่อันที่จริงไม่ต้องเอาคันนี้ไปรับบัวที่ทำงานก็ได้ คนอื่นเขามองกันเป็นตาเดียวเลย
ไม่เห็นเป็นไรนี่จ๊ะบัว ใครๆเขาก็รู้ว่าบัวเป็นคู่มั่นพี่ โอ้โห ดูนู่นสิ ต้นส้มออกลูกแล้วนี่ สงสัยคุณแม่แกเก็บไว้ให้เรา
ถ้าพี่อาจอยากจะลองชิมน่ะ ก็มาสิคะ
รู้ไหมบัวว่าส้มบางอะไรหวาน
เอ๊ะก็คงจะเป็นส้มบางมดละมั้งคะ
ไม่ใช่จ้า ส้มบางลูกตั้งหาก หนอย คนพวกนี้บังอาจมาจู่จีกันใต้ต้นส้มอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ คิดเหรอว่าเป็นต้นส้มแล้วจะแย่งแฟนหล่อนไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะบัว ตัวบุ้งมันก็แค่หล่นลงมาน่ะ
เอ่อ ขอบคุณค่ะพี่อาจที่เอาออกให้
อะไรกันเนี่ย กลายเป็นว่าทำให้เขาได้ซีนโรแมนติกซะอย่างนั้น
พี่อาจเจ็บไหมคะ ส้มมันหล่นลงมา พี่ก็ดันเอาตัวบังให้บัวอีก
หน่อยแน่ทำไมกลายเป็นทำให้พวกเขาหวานซึ้งกันเข้าไปอีก มะ ไม่จริงน่ะ นางเอกเนี่ยมีเจตนาไม่ดีนะคะ เขาถึงได้กลายมาเป็นต้นส้มซะแบบนี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย